สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับสุบัรมาดำเจีวเด้อค่ะวันนี้วานําเจ้าว ฟังดนตีม่วนๆไปน้ำผอมแล้วกับเบงวิวสวยๆงามๆไปน้ำผอมค่ะตามมาพี่หนอตามมาจ้า we <laughs> be Baby, you give me midnight You whip up my appetite. Don't leave me.